กดไปเดี๋ยว ครับ ครับก็จะให้มันเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เหลือ อ่าจุดที่นั่งไว้นิดๆนะครับ รูก็จะได้อยู่ที่ นะครับ รูก็จะโตอยู่ที่ประมาณสาม สามสิบสี่นะครับสามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสี่ครับผมจะเอารูอยู่ที่ประมาณนี้นะครับจากไปวาล์วสามสิบเจ็ดนะครับ ผมจะใช้รูอยู่ที่ประมาณสามสิบสามกว่านะครับประมาณสามสิบสาม สามสิบสี่นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อให้ เต็มประสิทธิภาพครับของใบวาล์ว ของตัวรถที่มีอยู่นะครับ รูพอร์ตไอเสียเดิมนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสามมิลครึ่งครับ ซึ่งถือว่า เล็กนะครับเล็กนะครับเมื่อเทียบกับ ซี ซี ที่สองร้อยสามสิบ ซี ซี นะครับ เราจะ เราจะทำการขยายนะครับ ครับล้วงไปครับ ใบวาล์วอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดนะครับเราจะล้วงไปอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดนะครับ จากยี่สิบสามครึ่งนะครับ อ่ะ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ ขยายดูเสร็จแล้วครับ สังเกตดูที่รูนะครับ ขอบอ่าอลูมิเนียมนะครับ อ่าส่วนที่เราปาดออกไปนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เฉลี่ยข้างละสามมิลเลยได้นะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาเจีย เก็บพอร์ตกันนะครับ ลูกค้าสั่งมา เสร็จแล้วครับ เจียพอร์ต ล้วงบ่า ครับ ฝา KLX230 นะครับ ประมาณนี้นะครับ